มีข่าวญาติยิงกันตายค่ะคุณผู้ชมที่อำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะผู้ชายคนนี้อายุ 60 ปีแล้วใช้ปืนยิงน้าชายและน้าสะใภ้ตายแล้วมีประวัติเคยยิงวัยรุ่นตายมาแล้วเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วนะคะอยู่ระหว่างประกันตัวสู้คดีอยู่ก็มาก่อเหตุแบบนี้สาเหตุเนี่ยทางแม่ของคนยิงเขาบอกว่าสงสัยเป็นเพราะไปพูดให้ลูกฟังบ่อยๆว่าคนตายเนี่ยชอบมาก่อกวนเอาก้อนหินมาเคาะสังกะสีเสียงดังไปหมดแล้วก็ชอบมาขุดกระเบื้องมาทำให้ของในบ้านพังเสียหาย
ครับ อา อืม
พูดไปหนักเข้าหนักเข้าลูกโมโหแทนแม่เลยไปก่อเหตุแบบนี้นี่เป็นการสันนิษฐานจากตัวแม่เองด้วยนะคะ
ครับ
เนี่ยหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็รีบเข้าไปตรงจุดที่พบศพผู้เสียชีวิตนะอยู่ริมถนนสายบายพาสเส้นเลี่ยงเมืองสี่แยกดงประโดกมุ่งหน้าสี่แยกไทยแอโร่อยู่ที่หมู่ที่4บ้านตาลสุวรรณตำบลดอนทองอำเภอเมืองพิษณุโลกเมื่อวานนี้เองค่ะตอน 7:30 นช่วงเช้าไปพบศพของนางแสงเดือนอายุ61ปีถูกยิงเข้าที่หน้าอกนะคะแล้วก็ศพของนายนกเล็กอายุ66ปีสามีของนางแสงเดือนถูกยิงเข้าที่หน้าอกแล้วก็หลังรวม18แผลนะคุณผู้ชม
อืม
18แผลเลยนะคะคนก่อเหตุเป็นญาติค่ะอย่างที่บอกชื่อนายทินพัฒน์อายุ60ปีมีศักดิ์เป็นหลานของนายนกเล็ก เห็นแล้วหลังก่อเหตุเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างพร้อมปืนไปแจ้งเจ้าหน้าที่อปพรตำบลบ้านป่าบอกยิงคนตายมา2คนแต่ตอนนั้นไม่มีใครเชื่อนะเพราะเห็นเขายังมาช่วยยกน้ำถือของไว้บริการชุมชนมาพูดแบบนี้ไม่มีใครเชื่อแล้วหลังจากนั้นเขาก็ขับรถหลบหนีไปจนกระทั่งเนี่ยล่าสุดเนี่ยถึงได้รู้ว่ามีคนตายจริงๆด้วยนะคะได้ไปคุยกับแม่ของคนก่อเหตุชื่อยายช้อนยายช้อนเนี่ยอายุ82ปีแล้วมีอาการหลงๆลืมๆแล้วโดยบอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าผู้ตายทั้งสองคนเนี่ยเอาก้อนหินมาขว้างใส่บ้านแล้วก็เอาข้าวของในบ้านเอาไปใช้เป็นประจำ ฉันไม่พอใจฉันก็เล่าให้ลูกฟังทุกวันทุกวันทุกวันลูกก็เริ่มเชื่อแล้วก็เลยคงจะเป็นความแค้นขี่ซาเล้งหรือว่าจักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ยออกจากบ้านไปดักรอสองผัวเมียที่ว่านี้แล้วก็ลงมือก่อเหตุยิงเขาตายแต่ว่าหลังเกิดเหตุไม่นานนะคะประมาณสัก 11 โมงของเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็จับกุมตัวเขาได้นายทินพัฒน์อายุ60ปีนะคะไปได้ที่บ้านตาลสุวรรณตำบลดอนทองอำเภอเมืองพิษณุโลกเนี่ยแหละเอากลับมาสอบสวนนะซึ่งเขาก็พาไปค้นอาวุธปืนที่บ้านแล้วก็ที่ต่างๆที่เอาไปทิ้งนะแล้วก็พาตัวไปที่โรงพักเมืองพิษณุโลกต่อไป ได้พาแม่ไปด้วยยายช้อนที่ว่านี้นะคะยายช้อนเนี่ยไปรอลูกอยู่แล้วที่โรงพักโดยบอกว่าพอรู้ว่าลูกไปยิงคนตายมาเนี่ยนะก็รีบไปหาตำรวจเลยซึ่งเขาบอกว่าคนที่ตายเนี่ยก็เป็นน้องชายของยายช้อนนี่แหละแต่ว่าเป็นลูกคนละพ่อสาเหตุก็อย่างที่บอกนะคะยายช้อนเนี่ยไม่พอใจเรื่องที่ผู้ตายเนี่ยชอบเอาหินมาเคาะสังกะสีจนยายช้อนเป็นโรคหัวใจยายช้อนบอกแบบนี้นะเป็นโรคหัวใจเพราะเขาเอาก้อนหินมาเคาะสังกะสีแล้วก็ไปงัดกระเบื้องปูพื้นออกก็มีทำอะไรตามอำเภอใจกลั่นแกล้งฉันเนี่ยมา2 ปีกว่าแล้วบางทีก็เอายาอะไรไม่รู้เหม็นๆมาใส่แท้งน้ำฉันก็อดทนมาตลอดอะจนกระทั่งลูกเนี่ย ที่ก่อเหตุเนี่ยรู้เรื่อง ก็เลยแค้นแทนแม่แล้วก็ไปยิงเขาตายนะคะ ประเด็นที่ลูกไปยิงวัยรุ่นเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วเรื่องนี้ยายช้อนบอกว่ามันคดีเก่าลูกทำไปเพราะป้องกันตัวเพราะว่าทะเลาะกันกับวัยรุ่นแล้ววัยรุ่นจะแทงก่อนก็เลยจำเป็นต้องป้องกันตัวเพื่อเอาชีวิตรอด ฟังเสียงยายช้อนหน่อยนะคะแม่ของคนยิงค่ะ
ไม่รู้อะ
อืม เขาทะเลาะอะไรกันนะครับ
เพราะว่าตัวฉันนี่แหละไอ้คนเนี้ยแกล้ง2 ปีกว่าแล้วเคาะบ้านยิงสังกะสีจะนอนทีไรก็มันก็เคาะจนเป็นโรคหัวใจถ้าอย่างมันไม่ตายฉันก็ตายเหมือนกัน
หมายถึงตัวของผู้ชายที่ตายเนี่ยนะฮะ
จ้าก็บอกว่ามึงจะทำอะไรนักหนาอย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่พูดหรอกมันทำอย่างเดียวทำทุกคืน2 ปีกว่าแล้วหน้าไปดูได้เลยแท่งน้ำก็ต้องใส่ประแจจ้างเขามาใส่ให้
ขโมยน้ำบ้านเรา
จ้ามันแล้วก็แท่งน้ำก็เอายาใส่ให้มันออก
เอายาอะไรใส่ครับยายเอายาอะไรใส่
ไม่รู้มันเหม็นนะมันก็เชิงเหม็นแต่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนางสุดตาย
ไม่ได้คุยกับคนก่อเหตุนะแต่ได้ข้อมูลจากแม่เขาแทนนะคะยายช้อนนะทีนี้ทางร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสองคนเนี่ยไปตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดบึงกระดานได้คุยกับลูกของผู้ตายนะคะลูกผู้ตายก็บอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีขั้นเด็ดขาดเลยเพราะว่าคนก่อเหตุเนี่ยเคยฆ่าคนตายมาแล้ว มาครั้งนี้มาฆ่าพ่อฆ่าแม่อีกก็อยากจะให้ประหารชีวิตไปเลยนะคะแล้วก็ยืนยันพ่อแม่เนี่ยไม่เคยไปปาหินใส่บ้านใครไม่เคยไปก่อความเดือดร้อนรำคาญอย่างที่ยายช้อนว่าเป็นแค่คำกล่าวอ้างเท่านั้นเอง
ครับ